สบายดีทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนางพุดทะสอน
Channel
ถ้าพี่ๆเข้ามาแล้วฝาก
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊ง
ตอนนี้เนาะพี่น้องเขาอยู่ที่จังหวัดเมืองกาญจังหวัดบ่คะหรือเอิ้นจัง
กาญจนบุรี
แมน
จังหวัดเมืองกาญจนบุรีเนาะพี่น้องเนาะมายามนี่เลย พี เอฟ แล้วก็ยายอุดเนาะตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะได้กลับไปสปปลาวแล้วเนาะเพื่อไปทำงานต่อแล้วก็ไปเรียนเนาะเนาะ
แม่
แม่ โอ้ยเอออ่ะตอนนี้ก็สิได้ขอตัวเดินทางออกไปซื้อปี้หรือว่าซื้อตั๋วกันแล้วเนาะบ่ฮู้ว่าสิทันบ่ตอนแรกสิออกเดินทางที่จริงว่าจะมาซื้อแต่เมื่อวานนี้แล้วเนาะแต่ว่าเมื่อวานนี้เราก็เลาะหมดมื้อเลยมื้อก่อนนี้ก็เลาะหมดมื้อเลยชมพู่หั้นแหละเลาะ
แต่ว่าไอ้น้องน่ะหรอก อุ้ยเขาอยู่บ้าน
เจ้าเอาเครื่องไปซักแม่นบ่
แม่น
ไปซักอยู่ไส
ไปซักอยู่ตู้หยอดเหรียญ
ตู้หยอดเหรียญเท่าใด
สามสิบบาท
สามสิบบาท
ซาวก็มี
ซาวก็มี
แต่ว่าเครื่องหลาย
อืม
เครื่องหลาย
เออเครื่องรางก็ใส่สามสิบแล้วเนาะ
สามสิบ <laughs> จักโลเพิ่นสั่งให้บ่
บอ
มันเป็นกระตาใส่กระตาไปซัก
อืม
อืมกะตาน้อยใหญ่ก็ได้หมดแม่นบ่คะแนนบ่บ่ล้นตู้
ได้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 
อืมแล้วโอเคเนาะสามสิบบาทแล้วก็มาตากอีกดีแล้วไปพุ่นเราก็จั่งบ่ได้ไปย่องให้เมื่อยต่อ
กระสุรีซัก
โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิได้ขอตัวเดินทางออกไปที่บขส
ไปขับรถ
ไม่ได้หรอกไปตรงนั้น ร้านของกินเยอะด้วย
อ๋อ
เปิดก้อนหัว
อ๋อซื้อบ่อนนี้ พี เอฟ หนูเห็นนั่นสี่ร้อยปลายแม่นยังเออลงอันนั้น
จองไปหนองคายวันนี้ครับจักคน
เจ็ดคน
ข้างล่างข้างล่างมีไหมครับ
ชั้นล่างเหรอคะชั้นล่างตอนนี้มันเหลือไม่ถึงอะพี่เหลือแค่สี่คนเอง
เห็นไหม
ถ้าจะได้ก็ได้ชั้นบนนะคะ
มาสาย
ใช่ไหมขอขอดูที่นั่งชั้นล่างหน่อยค่ะ
ชั้นล่างตามแผนที่เลยค่ะ
ตรงที่ว่างค่ะ
ชั้นล่างอ่า สิบสาม เอ ไปแล้ว แล้วฝั่ง บี อี ไปทั้งหมดแล้วค่ะ
เอไปแล้ว
เหลือสิบสี่สิบห้า
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะอันนี้สองเอออันนี้สี่แล้ว
ข้างบน
ชั้นบนล่ะคะ
ชั้นบนชั้นบนถ้าเกิดว่าจะเอาฝั่งคนขับก็จะว่างตั้งแต่หก หก บี อี กับ เจ็ด บี อี
หก
แล้วก็ถ้าฝั่ง A ก็จะห้ากับหกค่ะ
ห้าหกข้างหน้า
โอเคค่ะห้าหกเอ้ยเอาห้าห้า
อืม
A ห้า B
ค่ะ
ได้สี่ห้าหกเจ็ด
หก เจ็ดหกเอด้วย
อีกคนหนึ่งหก เอ ไหมคะ
เอาหก A เนาะ
อืมก็ได้อยู่แล้วงานนัดกันกันแล้ว
โอเคค่ะ ห้า A ห้า B แล้วก็หก A
แล้วก็ข้างล่าง สิบสาม สิบสี่ นะคะ อ่า สิบสี่ สิบห้า เอ บี เลยนะคะ
จ้ะ
ข้างล่างสองคู่
เนาะ
ค่ะ โอเค
สี่ห้าหกทั้งหมดเจ็ดคนเนาะ
ไม่เป็นไร แม่นจ้ะ
ครับ เห็นไหมยิ่งมาช้าหน่อยเรียบร้อยข้างล่างไม่มีแล้วไม่เหลือ
เจ็ดคนลงหนองคายทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ปลาเจ้านี่แหละ ครับ
ขอเบอร์โทรติดต่อด้วยจ้ะ
ศูนย์เก้าสอง
เก้าสอง
ดีจะมาก่อนเนาะ
ต้องเอาตังค์มาวะ
เอามาค่ะ
เจ็ดที่นั่งสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบบาท
สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบบาท
จากที่นั่งละห้าร้อยเก้าสิบค่ะ
เอามาสี่พันถ้วนกัน
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเท่าไหร่คะ
อืมเอามาสี่พันถ้วน
ไม่
สี่พันถ้วน
สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบบาท
นับมาสี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่
พอ
สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบอ่ะ ขอพี่เอฟสิบบาท
อ๋อ
พี่ก็ให้หนูเยอะเกิน โอเคค่ะ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบบาท
แมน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 หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าเนาะถูกลอตเตอรี่มาใหม่ คนหนึ่งเท่าไหร่นะคะ
ไหน
ค่ารถ
นี่เดี๋ยวดูปี้เบิ้งดู
อันนี้คือเบอร์จองเนาะ
แมนโหรถ
ทุกวันวันละหนึ่งเที่ยว หนองคายแปดโมงครึ่ง รถออกแปดโมงครึ่งเนาะ เอ้ย
ก็นี่
สิบแปดโมงครึ่ง
ก็หกหกหกโมงครึ่ง
หกโมง หกโมงค่อยออกมากันเลยเนาะ
นะ
ใกล้ๆบ้าน
หกโมงห้าโมง
ไหนคะชั้นล่าง อันนี้ชั้นล่างเนาะ อันนี้ชั้นบน
แมนแมน
สามพัน
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบ
หกโมงนะคะ
หกโมง
จ้าผู้โดยสารทั้งหมดขึ้นรถหกโมงไม่เกินหกโมงยี่สิบ
ว้าว
รถเราออกหกโมงครึ่ง
เราต้องมาประมาณ
หกโมงทำ
ห้าโมงครึ่ง ขอบคุณครับ
นี่ข้างล่างสิบห้า
ข้างล่างสี่ที่ไง
เออ โอเค โอ้ยพี่เอฟขอบคุณที่พามา
ยัง โอ้ยมันยังหรอก
ไม่งั้นไม่ได้กลับแน่
แต่ เออเชื่อป้าเจ้าเนาะเนาะ
เอา
ป้าเจ้าบอกว่าว่าไง
เอออย่าเถอะ
เปิดเปิดสิบสองโมง
เปิดสิบสองโมง
นี่ยังบอกห้อสิบสองโมงตุ๊กปี้จะเบิดเลยเนี่ย <laughs>
คันซื้อแต่เมื่อวานนี้ก็ได้ปะ
มันก็ได้อยู่เนาะ
เออเนาะเมื่อวานนี้เขาไปเที่ยวเสียเนาะ
เมื่อวานเขาไปกินข้าวเด้กินข้าวแล้ว
อ๋อ แล้วเขาก็ไปเลาะแอนแลนจนเดึกเลย เมื่อวานนี้ก็ว่าสิซื้ออยู่กลับมามันก็กลายหกโมงก็เลยบ่ได้ซื้อ
เออ
คนขับทางนี้เนาะ
ได้
ได้แต่ว่า
ได้บ่ได้บ่ได้บ่ครบ
ได้บ่ครบได้นั่งชั้นหนึ่งชั้นสองเนาะ พี เอฟ เนาะ
อ๋อชั้นหนึ่งนั่งจักคน
ชั้นหนึ่งนั่งสามเออ
อันหนึ่งสี่ เว้ยเอ้ยสี่
ชั้นลุ่มนั่งสี่ชั้นเทิงนั่งสาม
เออใช่ใช่ ใช่ใช่
แม่เขาเปลี่ยนกัน
แสดงว่าเราสามคนนั่งเทิง
เขายังขึ้นยังลง
เนาะแล้วแล้วเราก็เราสามคนไปนั่งเทิงเนาะ
เออก็ได้อยู่แล้ว
เออใส่ย้ายไปทางโน้นดีกว่า
นั่งอยู่บนหน้าเลยเนอะ ร้องประตูไม่แน่น
บ้านแห้ง
ฮึบ
ประตูเรานี่หว่า
อ้าว
ๆ
อ๋อแล้วใครเปิดไฟ
เยี่ยว
นี่ไง
เราอัดเสียงมาแล้วจะไปเปิดไฟไหม
เออขอโทษ
น้ำยาฆ่าเชื้อน้ำยาฆ่าเชื้อ
ไปเนาะตอนนี้ก็ซื้อปี้เรียบร้อยแล้วก็สิได้ไปเกียมเครื่องเกียมของเกียมออกเดินทาง ตอนนี้มาซื้อปี้มันเวลาช่วง
สิบเอ็ดโมงสิบ
สิบเอ็ดโมงสิบเนาะที่นั่งนี่ก็ถือว่าอยากร่อยหรอแล้วเด้อ
น้ำยาฆ่าเชื้อ รีบ
เสียใจนะ
ฆ่าเชื้อมีคนซักให้นี่นะ
หรือว่าเขาเจ้ากลับหนองคายคือกันมาหรือว่าเขาเจ้าแวะซื่อ
อืมไปยามมึงนี่ลงสันเมืองการเนี่ย
นี่เป็นทางลงหนองคายเนาะน่าจะลงหนองคายห้าร้อยเก้าสิบบาทต่อท่านอุ้ยทับทิมหูเสยวะเกือบอยู่ใส่
หัวแห้งขนาดนั้นเลย
<laughs> เข้าใจเด้อจัดกระเป๋าใส่เบิ้งดูซื้ออย่างเมื่อก่อน เอฟ ซี อยากเห็น
ซื้อปลาขนุ่มกับกุนเชียง
อันนี้บริซื้อตีนี่
โมมีคนฝาก
มันไฟฟ้า
ไอ้หญิงซื้อมาให้
ไอหญิงซื้อมาให้
นี่ ซื้อน้ำมันกลับบ้าน
ซื้อน้ำมันกับปลา
น้ำมันอย่าง
โมเมนน้ำมัน
น้ำยาซักผ้า
น้ำยาซักผ้าไฟลายแต่ว่าใส่ถุงมันสิเฮียเนาะเขาก็เลยแบบสลัดอะนะก็เลยใส่กระปุกแล้วแกยังเหลืออีกอย่างอีกเกาะ
ใส่กระตุก
เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี กับมิสเตอร์โดนัท
เหลือ
เคเอฟซี
อันที่สำคัญที่สุดเหลือเหลือแมว
จากกล่อง
สอง
สองกล่องใหญ่
หนึ่งถังกับหนึ่งกล่อง
อ่า
เหลือเหลืออีกอันหนึ่ง
เหลือยัง
เหลือไข่ตุ๋น
ไข่ตุนเอาไข่ตุนกลับบ้านด้วยเหรอ
แม่ก็พูดเลยเป็นเลี้ยง
ไข่ตุน กลับบ้านด้วยไหมกลับไหมกลับด้วยกันไหม
กลับจีนุช
ไข่ตุน ไม่ไปหรอกที่ลาวร้อนมาก
<laughs> อยู่ไทยแห่งร้อนกลัวเลย
ผู้ไทยบริฮ้อนไหน
ที่บ้านมีแอร์ด้วยนะที่บ้านยายอุดอากาศดีมากมีภูผาด้วยนะไม่กลับกับเธอหรอกทับทิม อ้าวเออผิดละไข่ตุ๋นยายจะกลับแล้วนะไปหายายสิ
แม่ไว้ มาสบายดีกันไหม
เออ
แต่เข้ากระเป๋ามี
พี่มา พี่มาพี่มา
ใส่กระเป๋านี้ก็ต้องหา
กลับได้เหรอ
เออเดี๋ยวไอเอ็มมาเหรอก็ไปเอา คุณบัตเตอร์สตาร์บัตเตอร์
หนักจังเลย ตอนมายังบ่หนักป่านนี้
อีหยังหันติดอยู่หั่นน่ะสิบัวบัว
มันหนักเงินบอก
เงินบ่เหลือแล้ว
ขอคืนค่ะ
ของ
ขอคืนค่ะ
เงินทันเบาเลยยาย
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ ติวตะดิวตะดิวติวติว
มารวมเครื่องมารวม
อันอยู่กระเป๋าสีดำมันหยัง อันอยู่กระเป๋าสีดำมันหยัง
ตัวไหน
ข้างหลังกระเป๋าสีดำบ่แมนข้างหลัง
อะไร นี่ล่ะ
แมน
เห็นว่านี่มันยัง
Hi baby
ของทับทิมได้เสียง
สีเคลียวกับอันท่านนายกเทศมนตรีค่ะ
ไหนคะ
ในกระเป๋าค่ะ
นี่หรอนี่หรอ
ไอ้นี่กลับมา
ท่านนายกเทศมนตรีในกระเป๋าไอ้น้อง
ดารากลับมา
แห่งบอ เฮ็ดจะไหนนั่นก็ แห่งซะนี่นะ ได้อยู่ สาบานได้เลยไม่เคยรัก
มันสิซอดบ่ล่ะ
เอา ถัดมา
ว่าโค้งแต่ว่ามันสิแม่นทางลัดบ่ ว่าทางห้อยเขาห้อย
เลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้าย เห็นป้ายบอกว่าเลี้ยวขวา
โอ้เขาฮอดได้ ก็ถ่ายเก็บทางให้เขาหาเบิ่งนะ
ห้องน้ำอยู่กลางหนทางเลย
อะไร
เด็ก แสดงว่าเป็นคลองใหญ่เป็นบ่จึงใส่หนทาง
เออของใหญ่แหละ
อยู่ลาวเขาเราเป็นน้ำพุอยู่เนาะ
เออ นี่
แซ่บบ่
แซ่บแล้วเนาะนี่นี่ง่าย เอาร้อยหนึ่ง
เปรี้ยวไม่เปรี้ยวพี่
ฮะ
มีเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวครับ
เอาสอง อย่างปนกันเลย
เปรี้ยว
อย่างละเอาอย่างละห้าสิบ
เอารวมกันอย่างละห้าสิบบาท
ได้
ครับ
รวมกันห้าสิบกี่ชุดพี่
ไม่ค่ะ
ไม่เอา
เอาอย่างละห้าสิบ
อ๋อ
อย่างละห้าสิบ
อย่างละห้า
ตัวเปรี้ยวห้าสิบ
ครับ
ไม่เปรี้ยวห้าสิบ
ทำเองเหรอคะพี่
ใช่ครับ
ว้าว มีผักด้วย
นึกว่าวันอาทิตย์ปิด <laughs>
ปกตินี่ขายชุดเท่าไหร่คะ
อ่าเป็นลูกละสองบาทครับผม
ลูกละสองบาท
ใช่มีเปรี้ยวกับไม่เปรี้ยวครับ
อันนี้เขาจะเอิ้นไส้กรอกหยัง
ไส้กรอกอีสานครับผม
ไส้กรอกอีสาน
ไม่เปรี้ยวจะหนึ่งไม้นะครับเปรี้ยวจะเป็นสองไม้
อ่าเจ้าเพิ่งมาซื้อนี่ได้จังไหนบ่เบีย
ขี่รถเลาะ
ขี่รถรอปะ
เออขี่รถเลาะแล้วเห็น เลยถามมานะนี่เสยว่าลองซิมบ่ซิมซิมซิม เดี๋ยวมาซื้อให้เพิ่นเมื่อวานนี่
แซ่บเลย ตอนนี้กลับไปซื้อไส้กรอกมาไว้กินน้ำทางมาเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็กำลังจะเดินทางไปที่โบโคโซด้วยพี่น้อง
กลับแล้ว
แรงงานต่างด้าว
โอ้ผมแม่
บนเลย
ฮะ
บนเลยขึ้นบนเลย
ผมแม่
เออขึ้นบนเลยเออ
ไปโคทายอะ
แรงงานต่างด้าวมาจากสปปลาว มากี่วันทำไมกระเป๋าเยอะจัง ขนอะไรของยายพูดกลับหรือเปล่าขนแมว
สองวัน
เขาบอกแกมีแต่เงินทั้งนั้นแหละ
เดี๋ยวขอนั่งทันน้ำเลยเด้อ พี่เอฟถ่ายรูปให้หนูหน่อย
เอาเมื่อนี่มีแต่เงินทั้งนั้นแหละ
ตายหลีผู้ไทยกับพี่เอฟเงิน
ค่ะครับทีมเฮีย
อุ้ยบอจะใส่หมวก
รอบที่จะมาจะมาขึ้นเงินเด้อ
ค่ะครับทีมเฮียบ่ต้องเก็บเด้อ
กลับมาเที่ยวต่อไปจะมาขึ้นเงินถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ดึงกระเป๋าไว้เลย
จัดไปเอาไปหลายใบเติบดิ
อืม
มื้อนี้เมื่อวานนี้ซื้อหมดมื้อเลย
โอ้ย โอ้ยดึงเกิน
ไม่ใหญ่เสยยังบ่ได้อันน่ะเก็ดเก้าเลยไม่ใหญ่เสยนะ
เอาเปิดไว้
เพิ่นสิไปเอาเก็ดเก้าเลยมา
บ่เดี๋ยวเอฟมันลดเข้า
ไปกัน
ค่อยเอาบ่วงจะไปก้านหนึ่งเด้อยาย
อากาศบ้านยายพุดดีเนาะ
บ่คือลาวลาวฮ้อน
ครึ้มๆ เนาะอยู่นี่บ่ร้อนเนาะ
โอ้ยให้ดึงเพื่อน
เดี๋ยวออกมาหอมเนี่ยมันกินนะเจ๊
เออก็ไปวนออก
เออหอมนี่ก็ได้นี่หอมนี่ก็ได้
เออได้
มองบน
เออ
นี่ก็ทอด
ดาวบนฟ้าเสี่ยวอยู่เด้นี่น่ะ
อืมนี่ตลาดนัด
อื้อ ย้านไหล
ยันไหลอ่ะ
เนี่ยตลาดนัด
อย่างได้เลยดึงไหม
เออดึงผมไว้เด้อ
ผมไปเบิดเลย
หัวหัวโล้น
หอมนี่ก็ได้
เออ เนี่ย
พ่อ
คัน
ที่มันเป็น
พ่อดึง
คันคัน
ตลาด
ผมไป
คันเอี้ยว
นัด
มันก็ไหลคือเก่าไอ้น้อง
ไฟแดงมันหอมนี่อันเอี้ยวไฟแดงนะ
อันนี้อันนี้มันก็ไปนั่น
ออกมาหอมนี้
ดึง
แหละ
เออ
แขนดึงแขนคันดึงเบอร์หมดกลางแขนขาด
ทั้งหน้าน่ะนะน้องเห็นรถอยู่เห็นปะ มันมีไฟแดงเด้
คันดึง ข้างหลัง
ยายพุธหนูเห็นมันมีรูปป่าหะนะ อันนั้นมันป่าอีหยัง
สายรัก ถนนสายรัก สายแสงชูโต
โอ้เป็นหยังเขาเจ้าคือเป็นรูปป่าสัญลักษณ์อีหยัง
เออสัญลักษณ์ของเมืองกาญ
อ๋อป่าป่าอะไรคะ
ท่าเรือเด้
ปลายี่สก
ป่ายี่สก
เออ นี่เห็นบ่ที่เจ้าเห็นน่ะมันเป็นไฟแดง
อ๋อ
เจริญสุข
ปลายี่สกพี่น้อง
เออ
จะไหลแล
บังกะโลนั่นแห้ละ
ว
อร่อยไหมคะปลายี่สก
อร่อยมาก
ยายปลายี่สกอร่อยไหม
ปลายี่สกอร่อย มันเป็นปลาเกล็ดเลย
แซ่บมันบอก
เออ เป็นปลาตัวใหญ่ๆเป็นปลาปากเลย มีก้างหลายคือกัน
ก้างหลาย
ข้าว
แซ่บเนาะ
เปียกหมดเลย
แสดงว่ามีหลายมันจึงขึ้นมาเป็น
หลายหลาย
เอกลักษณ์ของกาญจนบุรี
ปลายี่สกเนี่ย
กาญจนบุรี
มันจะเป็นเป็นปลาที่แซ่บ
เขาหวีผมมา อันอันนั้นหมดแล้วไอ้น้อง
ค่ะ
เออ แล้วราคามันจะแพง
โอ้จะถึงหรือยัง
แพงแบบมากๆเลย
คักๆเลย
เราต้องเหมือนผีไอ้น้องเราเหมือนผีมาก
เอาก้นมาอยู่ลำแล้วเด้อ
มันไหลลงไปบ่มีก้น
โอ้ย
ทางรถไฟเขาขี่ไปเมื่อวานนะดิ
ลุงเบมมันน่ะผีเหรอ
โอ้สภาพ
ทางรถไฟนั่นดิ
เออเนาะ
คือแบบยางกิ้งกองขนาดเลย
เออ
องคอยบ่ปะ
อิหยังคือกิ้งก่อง
นี่
ตลาดอีหยังป้าพุดคือคนหลายแท้
นี่ตลาดตลาดเลสตลาด
ตลาดเลซิตี้
ตลาดเลซิตี้
ไม่มีโอกาสได้เลาะเลย
เออ เมื่อกี้
เมื่อวานนี้เขาก็บรอเขาค้าไปค่ะ
เพราะว่าเน้นตั้งแต่วันอังคารกับวันศุกร์วันอาทิตย์
ไอ้มันนำเข้ามา
นี่หมอชิดเนี่ย
มันนำเข้ามา
เอาพูดคือเขาอันนั้นกลับไปแบบสินะเขาเจ้าสิแวะตอนจักโมงคือตอนมาแวะเที่ยงคืน
อยู่ อยู่
นี่ก็คือการก็แวะเที่ยงคืนคือกัน
แต่ว่าเปลี่ยนบ่อนจอดแม่นบ่
วันเดียวกันแหละวันเจ้ายังไปกินข้าว
บอกกันแล้ว ก็แล้วแต่ที่แล้วแต่สายว่ะ
เอออ้าวฮอดแล้ว
ถึงแล้วบขสขากลับกระเป๋าหนักบ่ลุง
หนัก
<laughs> ล่ะ
ขาไม้บ่นักปานนี้ขามันง่ายหนักหลาย
กระเป๋ากระเป๋าตีบ่ตีแถมยังมีของหิ้วเพิ่มบรรยากาศ
เออยัง
ค่อยค่ำยามแลง
ไปเที่ยว ไปน้ำกันเด้อ เออคือไป
ตอนนี้รถก็มาแล้วเดี๋ยวเราก็จะบ๊ายบายขนเครื่องขนของขึ้นไป อุ้ยเขาสินั่งนี่ แล้วเขาก็เปลี่ยนกันเอา
เออดูไปตู้ก็สิถูกรางวัลที่หนึ่งคือกันเออโชคดีเนาะ
เออ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ตอนนี้ก็ฮอดแล้ว บขสหนองคาย จักโมงนะ
เจ็ดโมงครึ่ง